โรงเรียนเราเป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาที่มีความขาดแคลน เราขาดแคลนในทุกๆด้าน ขาดแคลนบุคลากร ขาดแคลนงบประมาณ ขาดแคลนสื่อการเรียนการสอน ส่งผลให้ผู้เรียนเรามีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนต่ำ ไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่เราวางไว้ ยิ่งในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด-19 ในปัจจุบันนี้ ยิ่งเป็นปัญหาที่สำคัญของโรงเรียน เนื่องจากการจัดการเรียนการสอนเราไม่สามารถที่จะจัดออนไซต์ให้นักเรียนที่โรงเรียนได้ นักเรียนจะต้องเรียนรู้ที่บ้าน ซึ่งการจัดการเรียนการสอน ต้องจัดผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ แต่นักเรียนไม่มีสื่ออิเล็กทรอนิกส์ในการรับองค์ความรู้ที่คุณครูถ่ายทอดไป มันก็เลยสร้างปัญหาให้กับผู้เรียน ผู้เรียนไม่สามารถเข้าถึงองค์ความรู้ต่างๆได้เลย เนื่องจากผู้ปกครองก็ไม่สามารถที่จะสนับสนุน ในการจัดซื้อจัดหา สื่ออิเล็กทรอนิกส์ให้กับผู้เรียนได้ โครงการนี้เป็นโครงการที่ดี แล้วก็เราคิดว่าเป็นประโยชน์กับผู้เรียนและก็โรงเรียนเป็นอย่างยิ่ง โรงเรียนก็เลยสมัครเข้าร่วมโครงการเพื่อที่จะขอรับบริจาคจากผู้ที่มีจิตศรัทธา ได้ช่วยกันระดมทรัพยากรเพื่อมาจัดซื้อจัดหา สื่ออิเล็กทรอนิกส์ อุปกรณ์คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กให้กับโรงเรียน เพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอนให้ผู้เรียนมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล ในการเรียนรู้มากยิ่งขึ้น ถ้าโรงเรียนได้รับ การ บริจาคแล้วก็สามารถจะซื้อจัดหาสื่ออุปกรณ์โน้ตบุ๊กได้ตามที่วางไว้ตามแผนที่วางไว้ เราก็จะ นำมาใช้ตามแผนก็คือจัดการเรียนการสอนให้กับผู้เรียนโดยผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ตัวนี้ แล้วก็จะขยายกลุ่มเป้าหมายจากผู้เรียนและครูในโรงเรียน ก็ขยายไปสู่ผู้ปกครองและก็ชุมชนเพื่อที่จะให้ ทุกคนได้มีโอกาสเข้ามาใช้ประโยชน์จากโน้ตบุ๊กที่เราได้มา โดยผู้ปกครองและชุมชนจะสามารถเข้ามาเรียนรู้โดยใช้ สื่อคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กตัวนี้ในการเขียนเว็บเพจเว็บไซต์หรือโฆษณาประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อโซเชียลมีเดียในการประกอบอาชีพของผู้ปกครอง ผลที่คาดว่าจะได้รับจากการทำโครงการตัวนี้ การจัดโครงการตัวนี้นักเรียนจะมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ดีขึ้น เนื่องจากมีโอกาสในการศึกษาค้นคว้ามากยิ่งขึ้น ผู้ปกครองและชุมชนก็จะมีความพึงพอใจในโครงการนี้ แล้วก็ได้ใช้ประโยชน์จากโน้ตบุ๊กอย่างกว้างขวาง